เบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่รอดเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโคตรสกปรกหน้าตาก็เหี้ยเบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่รอดเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโคตรสกปรกหน้าตาก็เหี้ยสุรานาลีมันมีตั้งมากมายเลือกเลยตามสบายผู้หญิงง่ายๆมีเยอะไป จะเอาแบบสายเดี่ยวโชว์นมหรือเปิดไหล่เลือกเลยตามใจผู้หญิงจังไรมีเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ฝืดคือถ้าเรามีเงินก็ซื้อกันเดี๋ยวนี้ในสถาบันหญิงลอยฟันมีเยอะไปมัธยมตอนไปก็ขายตัวให้เสียใหญ่ได้เงินก็เอาไปใช้ซื้อของมาอวดกันช่างมันเรื่องของมันชีวิตของมันช่างหามันเถอะไม่ต้องไปคิดมากมายให้วุ่นวายให้เลอะเทอะผู้หญิงดีๆมีน้อยผู้ชายต้องคอยระวังกันฟังแล้วระวังมันจะติดพาจะติดเราที่ผู้หญิงมันเคยบอกว่าผู้ชายพอได้แล้วทิ้งมันก็จริงอยู่บางส่วนแต่ว่าคุณควรจะเข้าใจ ถ้าผู้หญิงมันหน้าตาดีคงจะไม่มีผู้ชายทิ้งไปแต่เย็ดแม่งหน้าโคตรจังไรไม่มีใครไปทำพัน เบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่รอดเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโคตรสกปรกหน้าตาก็เหี้ยเบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่รอดเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโคตรสกปรกหน้าตาก็เหี้ย เฮ้ย มึงรู้จักเดอะแบร์หรือเปล่า
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ
ภาคต่อดีไออ่ะ
เออมันออกแล้วเหรอวะ
ไอเย็ดแม่ดีไอคนเห็นผีใช่ป่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เออเว้ยแต่ภาคต่อไม่ใช่ว่ะ
อ้าวแล้วเป็นไงอ่ะ
มันเป็นคนเห็นหมีอ่ะ เห็นหมีเห็นหมีเห็นหมีก็หีเหม็น เห็นแล้วโปรดจงระวังหลีกเลี่ยงก็ได้ถ้าไม่จำเป็น คนหาอะไรใต้กางเกงในแล้วโคตรเหม็นเหม็นโอเหม็นต่างมันเป็นสังคังแล้วมันก็ไม่บอกมาหลอกเราให้เย็ดมันไอชิบหายไอพวกบ้านน้ำไม่มีสามวันอาทิตย์ก็เหม็นชิบหายชายใดได้มองกับมันเหมือนนอนกับศพซากหมาตาย อสุรกายกูเหม็นจะตายกับไอ้พวกที่ชอบทอมพวกชอบของปลอมและกูโคตรเกลียดไอ้พวกชั้นต่ำไอ้พวกระยำไอ้พวกอีเดียดแล้วมันเอากันยังไงกูไม่เข้าใจและกูก็งง หรือเอาของกันมาชนแล้วเด้งลงอะเด้งส่งอะเด้งไปเด้งมาเด้งซ้ายเด้งขวาชักโบลักลงหน้าเด้าดึบเด้าดึบเหมือนหมาเดือน12ตอนมันกำลังอึบอึบกันตีชิงทุเรศจริงๆและยิ่งกว่าหมา เบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่ลอกเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโสกปรกหน้าตาก็เหี้ยเบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่ลอกเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโสกปรกหน้าตาก็เหี้ย
Hey girl, fucked up. You so stupid, you so stupid. Hey girl, fucked up. You so stupid, you so stupid. Hey girl, fucked up. You so stupid, you so stupid. Hey girl, fucked up.
เบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่ลอกเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโสกปรกหน้าตาก็เหี้ยเบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่ลอกเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโสกปรกหน้าตาก็เหี้ยสุรานาลีมันมีตั้งมากมายเลือกเลยตามสบายผู้หญิงง่ายๆมีเยอะไปจะเอาแบบสายเดี่ยวโชว์นมหรือเปิดไหล่เลือกเลยตามใจผู้หญิงจังไรมีเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ฝืดเคืองถ้าเรามีเงินก็ซื้อกันเดี๋ยวนี้ในสถาบันหญิงล่อให้ฟันมีเยอะไปมัธยมตอนไปก็ขายตัวให้เสียใหญ่ได้เงินก็เอาไปใช้ซื้อของมาอวดกันช่างมันเรื่องของมันชีวิตของมันช่างหามันเถอะไม่ต้องไปคิดมากมายให้วุ่นวายให้เลอะเทอะผู้หญิงดีๆมีน้อยผู้ชายต้องคอยระวังกันฟังแล้วระวังมันจะติดพันจะติดเราที่ผู้หญิงมันเคยบอกว่าผู้ชายพอได้แล้วทิ้งมันก็จริงอยู่บางส่วนแต่ว่าคุณควรจะเข้าใจถ้าผู้หญิงมันน่าจะดีคงจะไม่มีผู้ชายทิ้งไปแต่เย็ดแม่งหน้าโคตรจังไรไม่มีใครไปทำพัน เบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่รอบเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโคตรสกปรกหน้าตาก็เหี้ยเบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่รอบเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโคตรสกปรกหน้าตาก็เหี้ย เฮ้ย มึงรู้จัก The Bear หรือเปล่า
เฮ้ยมันเป็นไรอะ
ภาคต่อ The Eye อ่ะ
เออมันออกแล้วเหรอวะ
ไอ้เย็ดแม่ The Eye คนเห็นผีใช่ป่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เออเว้ยแต่ภาคต่อไม่ใช่ว่ะ
อ้าวแล้วเป็นไงอะ
มันเป็นคนเห็นหมีอ่ะเห็นหมีเห็นหมีเห็น
โรคกระสันกำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้ไปสวิงกิ้งไป พี่เลือกมาฟินกับเธอเพราะเห็นว่าเธอละเมอถ่ายคลิปชวน
แน่ใจนะว่าจะสวิงกิ้งกัน ขอ500จะทำให้พี่ได้มันเพราะนี่จะสิ้นเดือนแล้วค่าห้องก็คงไม่แคล้วจ่ายไม่ทัน สวิงกิ้งกันก็คงมันแน่นอน
คลิปหนูนั่นโคตรเด็ดใจชายพี่เกือบจะช็อกตายร่างกายพี่เป็นภูมิแพ้ นมหนูนั่นก็ใหญ่มากมายถ้าพี่แดกเข้าไปพี่เองก็คงขี้ไหล ตั้งแต่ได้ดูคลิปเข้าไปพี่สุขใจเหลือเกินขอร้องราคาอย่าเกิน500นะเธอ
พี่จ๋าน้องพูดจริงน้องมีคำสัญญา ถ้าพี่โอนมาก่อนน้องก็จะไปนอนกับพี่เลย
พี่จะโอนไปก่อนแล้วสองเราจะนอนสวิงกิ้ง
ถ้าพี่ได้น้องแล้วอย่าทิ้งน้องไป
พี่ติดใจจะกลับมาซ้ำให้ได้พี่ชอบใน feeling นี้เพราะเห็นว่าเธอใหญ่ดี กว่าที่ใด
และผู้หญิงที่1,500จะว่าไง
เธอเหล่านั้นนวดดำสู่น้องไม่ได้
เขาขาวกันจังพี่จ๋า
เข้าแดกกูต้าหรอกนะอย่าไปสนใจ คนดำจริงๆต้องดำจากเนื้อใน คลิปดูนั่นโคตรเด็ดใจชายพี่เกือบจะช็อกตายร่างกายพี่เป็นภูมิแพ้ นมหนูนั่นก็ใหญ่มากมายถ้าพี่แดกเข้าไปพี่เองก็คงขี้ไหล ตั้งแต่ได้ดูคลิปเข้าไปพี่สุขใจเหลือเกินขอร้องราคาอย่าเกิน500นะเธอ
พี่จ๋าน้องพูดจริงน้องมีคำสัญญา ถ้าพี่โอนมาก่อนน้องก็จะไปนอนกับพี่เลย
พี่จะโอนไปก่อนแล้วสองเราจะนอนสวิงกิ้ง แล้วสองเราจะนอนสวิงกิ้ง
เบื่อว่ะกูบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่รอดเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโคตรสกปรกหน้าตาก็เหี้ยเบื่อว่ะเบื่อบอกว่าเบื่อว่ะผู้หญิงทำตัวแบบสันดานรำคาญผู้หญิงเหี้ยไม่รอดเป็นเมียกะหรี่ว่ะมีหีก็ไม่เอาว่ะจะลอกก็กลัวเป็นโรคผู้หญิงโสโครกโคตรสกปรกหน้าตาก็เหี้ยสุรานาลีมันมีตั้งมากมายเลือกเลยตามสบายผู้หญิงง่ายๆมีเยอะไปจะเอาแบบสายเดี่ยวโชว์นมหรือเปิดเอาไป